เค้กไข่ไต้หวัน เมนูหลงประเทศแต่อร่อยตรงปก ถ้าถามถึงเค้กที่นุ่มละมุนลิ้นละลายในปากแบบไม่ต้องเคี้ยว คงมอบรางวัลนี้ให้กับเค้กที่มีชื่อว่าเค้กไข่ไต้หวัน แต่ท่านผู้กินรู้ไหมว่า ชื่อไต้หวันก็จริง แต่เจ้าเมนูนี้ไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นที่ไต้หวันนะ เป็นยังไงไปฟัง พาทุกท่านบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังประเทศญี่ปุ่น และพาย้อนไปในช่วงทศวรรษที่ สิบหก ยุคสมัยที่ญี่ปุ่นเนี่ยปกครองโดยโชกุน ในตอนนั้นโปรตุเกสเริ่มเดินเรือเข้ามาค้าขาย และเผยแผ่ศาสนา และหนึ่งในวัฒนธรรมที่ชาวโปรตุเกสนำมาเผยแพร่นั้น คือทักษะการใช้แป้งในการปรุงหรือทำขนม และขนมที่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้ลิ้มรสมีชื่อว่าเปาเดเลอต่อมาเมื่อชาวญี่ปุ่นลองทำปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสูตร และเรียกเจ้าขนมนี้ว่าเค้กญี่ปุ่น เรียกมันตรงๆนี่แหละ แล้วเค้กญี่ปุ่นจะกลายร่างเป็นเค้กไข่ไต้หวันได้หรือยังเนี่ยเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้ว ในปีพศสองสี่สามแปด ญี่ปุ่นออกล่าอาณานิคม และญี่ปุ่นก็ทำสำเร็จโดยการควบรวมประเทศไต้หวันให้อยู่ใต้อาณัติปกครองยาวนานถึง ยี่สิบ ปี หลังจากนั้นชาวฮกโหล ชาวหักกะ และชนเผ่าพื้นเมืองทำการก่อกบฏก่อจราจลเพื่อต่อต้านการปกครองของทหารญี่ปุ่น ขอไม่แตะประวัติศาสตร์มากนะ เพราะเราจะไปทำขนมกัน และด้วยการปกครองที่ยาวนาน
Okay.
จึงได้ถ่ายทอดวิชาการทำเค้กญี่ปุ่นให้กับชาวไต้หวัน และชาวไต้หวันเนี่ยก็ทำเค้กในนามตัวเอง และขอแนะนำให้รู้จักเค้กไข่ไต้หวัน เปลี่ยนวัตถุดิบเล็กน้อย ก็เปลี่ยนชื่อได้อย่างไม่ขัดเขิน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ก่อให้เกิดกระแสเค้กแสนนุ่มในนามเค้กไข่ไต้หวันนั่นเอง ส่วนในไทยเนี่ยเพิ่งจะได้รับความนิยมไม่นานมานี้เอง ใครที่เคยลองแล้วบ้างว่านุ่มละมุนละไมในทุกตอนแค่ไหน มาปักหมุดแจ้งพิกัดร้านได้นะ เพราะทุกอย่างมีเรื่องราว